สวัสดีครับ วันนี้พอดีมาเจอข่าวนะครับที่ IOHK นะครับซึ่งเป็นบริษัท ที่อยู่ ในกลุ่มที่พัฒนาโปรเจกต์ Cardano นะฮะก็คือ มีข่าวมาว่าตอนนี้เขาเองทางเขาพวกเขาเองได้ launch ตัว AlonzoBule 2.0 Testnet นะครับบนCardano Network แล้วนะหรือว่า Cardano Blockchain แล้วนะครับ ซึ่ง ในข่าวนี้นะฮะก็บอกว่าทาง บริษัท IOHK เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทที่ให้การสนับสนุนโปรเจกต์ Cardano เนี่ยก็ได้ launch ตัว AlonzoBule 2.0 Testnet แล้วนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นจุดที่เริ่มต้นที่จะ เอา Smart Contract เนี่ย เข้าไปอยู่บน Cardano Network นะครับ ซึ่ง อันนี้เขาก็บอกว่าเป็น milestone ที่สำคัญนะที่จะเป็นการเริ่มต้นนะครับที่จะ นำตัว Smart Contract เนี่ยเข้าไปอยู่ใน Cardano Blockchain นะหรือว่า Cardano Network นะครับ ตรงนี้เขาก็บอกข้อมูลต่างๆนะซึ่ง ในนี้เขาก็บอกว่า AlonzoBule เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะของซีรีส์ในการที่จะอัปเกรด Smart Contract เข้าไปอยู่ใน Cardano Network นะครับ ซึ่ง จะ allow developer ซึ่งจะอนุญาตให้ developer เนี่ยสามารถที่จะ create decentralized application นะครับ บน Cardano Network นะแล้วก็ จะสามารถที่จะ นำ decentralized finance ecosystem เนี่ย มาสู่ ตัว Cardano Network ได้นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Smart Contract ก็ อนุญาตให้ Developer ต่างๆเนี่ยสามารถ create DeFi application เนี่ยบน Network ของ Ethereum Binance Smart Chain นะหรือว่า Solana นะครับ ซึ่ง ส่วน Cardano เนี่ยส่วนตัว Cardano Network เนี่ยก็ ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ เป็นหมุดหมายที่ดีที่เขา ได้ launch ตัว Alonzo Bull ออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง ตัว AlonzoBule ในนี้เขาบอกว่าตัว Alonzo Hard Fork เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะของ phase ที่เรียกว่า Goguen Era นะครับ ซึ่ง อันนี้เขาบอกว่า Goguen เนี่ยเป็นชื่อของโจเซฟโกเกนนะซึ่งเป็นศาสตราจารย์ทางด้าน วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับ และก็มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดด้วยนะฮะ เด็ก Goguen Era หรือว่า phase ของโกเกนเนี่ยยุคของโกเกนเนี่ยก็ ต่อจาก Chiliz Phase นะครับ ซึ่ง Chiliz Phase ก็เป็น phase ที่เราผ่านมาแล้วนะ เป็น phase ที่ set Cardano Network ให้เป็น Decentralized นะ ก็คือ set Validator ต่างๆ set Pool ต่างๆนะขึ้นมา ในนี้เขาบอกนะว่า Alonzo ก็แบ่งเป็น 3 phase นะมี Bull White แล้วก็ Purpose นะครับ ซึ่งแต่ละ phase เนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่จะนำตัว Smart Contract เนี่ยเข้าไปอยู่บนCardano Network นะฮะ นอกจากนั้นนะฮะก็จะรวมถึงการ convert อนุญาตให้ convert ตัว ERC20 นะฮะ โทเค็นเนี่ยจาก Ethereum Blockchain ให้สามารถที่จะมารันบน Cardano Blockchain ได้นะ ถ้าจบตัว phase Alonzo นะครับ แล้วก็เขาก็บอกในนี้เขาบอกด้วยว่าตัว Alonzo ก็มีการCardano ก็มีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะ ซึ่งก็มี wallet เนี่ยครบ 1 ล้าน wallet แล้วนะครับในนี้ก็เป็นถ้าดูภาพเนี่ยก็คือ ตอนนี้ Alonzo เขาอยู่ใน phase นี้อยู่นะฮะ Alonzo Bull เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็เริ่ม launch ตอนเดือน June นี่แหละ เดือนมิถุนายนนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น Alonzo White นะครับแล้ว Alonzo Purpose นะครับ ซึ่งทั้ง 3 phase เนี่ยก็จะเป็น phase ที่นำตัว Smart Contract นะเข้าไปอยู่บน Cardano Network นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประมาณเดือน ถ้าดูตามข่าวเนี่ยประมาณเดือน August หรือว่าสิงหาเนี่ยนะก็ทั้ง 3 phase นี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็ออก Alonzo Mainnet ออกมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะรันตัว Decentralized Application ต่างๆเนี่ยบน Network ของ Alonzo ของ Cardano ได้นะครับ ก็ประมาณปลายเดือนต้นเดือน September นะเดือนกันยานะคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะถ้าไม่มีการเลื่อนอะไร ตรงนี้ก็น่าจะเริ่มที่จะให้โปรเจกต์ต่างๆนะที่จะมาสามารถที่จะมารันบน Cardano Network ได้นะแล้วก็สามารถที่จะย้าย ERC20 token เนี่ยมารันบน Cardano Network ได้ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมพอดีเพิ่งเปิดเจอนะก็เลยขี้เกียจพิมพ์ในเพจนะก็เลยมาทำคลิปดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็น Twitter ของ IOSK นะที่เขาทวิตออกมาเรื่องของการปล่อย Cardano การ launch ตัว Alonzo Bull ออกมานะครับ โอเค ผมมีข้อมูลจะมาอัปเดตไวๆเท่านี้ครับวันนี้ สวัสดีครับ